ซึ่งตัวปิวเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของการตลาดของ Dr.Pong นะคะเพราะว่าซื้อมาลองใช้เยอะมากๆ ก็ต้องบอกให้ระวังไว้ก่อนเพราะตัวนี้กลิ่นค่อนข้างแรงใช้แล้วมันอาจจะรู้สึกแบบ โอ้มีความคุมความมันที่ค่อนข้างดีนะคะ ระหว่างวันคือหน้าไม่มันไม่หนึบไม่เยิ้มเนาะถ้าให้พูดก็พูดว่าตัวนี้มันเกิดจากการที่สั่งผิดนะคะ อยากจะสั่งตัวนี้เพิ่มแต่ว่าสั่งตัวนี้มาเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งในต้องหลบป้านะคะวันนี้ปิวจะพาทุกคนมาเมาส์ถึงแบรนด์สกินแคร์ที่อยู่ในกระแสโลกโซเชียลต้องบอกเลยว่าถูกพูดถึงกันแบบฮือฮาหนาหู เพราะว่านางเคลมว่านางมีความโดดเด่นในเรื่องของการลดสิวจะหนีใครไปไม่ได้เลยก็คือ Dr.Pong นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตัวปิวเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของการตลาดของ Dr.Pong นะคะเพราะว่าซื้อมาลองใช้เยอะมากๆ เยอะไม่เยอะดูนี่มีตั้งแต่
Cleanser โทนเนอร์เจลแต้มสิว เซรั่ม กันแดด lip mask แป้ง แชมพูก็ซื้อบอกเลยว่าซื้อมาหลายอย่างมากมายจริงๆนะ
วันนี้เดี๋ยวปิวจะพาทุกคนมาเมาให้ฟังว่า Dr.Pong ที่ปิวลองใช้มาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยตัวไหนที่มันต้องหลบป่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยที่ปิวใช้แล้วเรียกได้ว่าชอบมากที่สุดในบรรดา Dr.Pong ที่ลองมาเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนนั่นก็คือ Dr.Pong Acne Clear Glowing Toner นะคะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหล่าบรรดาบล็อกเกอร์หรือนักรีวิวต่างๆเนี่ยหยิบมารีวิวเยอะมากแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้บอกว่ามันดีอย่างนู้นปังอย่างนั้นนะคะซึ่งมีสารสกัด active สำหรับคนที่เป็นสิวผิวมันเนี่ยบอกเลยว่า I love สุดๆเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยก็คือเจ้าตัว บี เอช เอ ค่ะทุกคน บี เอช เอ เนี่ยก็คือเป็นตัวที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของตัวสิวอุดตันหรือว่าในเรื่องของการลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเรานะคะตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆมาเสริมกองทัพพลังกับเจ้าตัวไนอาซินาไมด์ที่ก็ช่วยลดในเรื่องของความมันเช่นเดียวกันและที่สำคัญเจ้าตัวนี้ที่ปิว love มากๆคือมีในเรื่องของตัว ที ทรี ค่ะทุกคนซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาช่วยฆ่าเชื้อสิวหรือลดอัตราการเกิดสิวซ้ำในที่เดิมๆโอ้โหทุกคนพอปิวเห็นสารสกัดพวกนี้นะก็บอกเลยว่าหยิบและซื้อมาลองใช้แบบไม่ลังเลเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับเจ้าตัวเนื้อของตัวนี้บอกเลยว่ามันจะมีความแบบเหลวๆเหมือนเราแบบเหมือนเป็นน้ำเลยอะทุกคนตัวนี้มันจะมีกลิ่นของ ที ทรี นะทุกคนซึ่งตัวปิวเองส่วนตัวใช้คำว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกลิ่นของ ที ทรี พอรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่น feel แบบกลิ่นสะอาดพอเวลาเช็ดแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะมันมีความสดชื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สำหรับใครที่แบบโอ้ ฉันไม่ชอบกลิ่นของ ที ทรี หรือว่าแบบมีความแพ้ในกลิ่นของ ที ทรี นะคะก็ต้องบอกให้ระวังไว้ก่อนเพราะตัวนี้กลิ่นค่อนข้างแรงใช้แล้วมันอาจจะรู้สึกแบบ โอ้มันมีกลิ่นของ tea tree ค่อนข้างชัดนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่าใช้แล้วไปรู้สึกว่าสิวอุดตันของปิวมันมีความลดลงนะคะ แต่ถ้าพูดถึงว่า เฮ้ยมันมีความ glowing toner ไหมใช้แล้วมีความหน้ากระจ่างใสใดๆ ตัวปิวเองยังไม่เห็นผลในจุดนั้นนะ ก็ต้องพูดกันตามตรงสำหรับโทนเนอร์ที่ปิวมองหาเนี่ยเป็นโทนเนอร์ที่สามารถช่วยลดในเรื่องของการมีสิวอุดตัน หรือว่าลดในเรื่องของความมันได้ ชอบไม่ชอบยังไงให้ดูจ้านี่ก็คือใช้หมดไปแล้วอันนึง แล้วตอนนี้ก็คือซื้อมาเพิ่มแล้วนะคะ อยากจะให้ได้ยินเสียงว่าตัวนี้ก็คือหมดไปเกินครึ่งแล้วเหมือนกันเนาะเจ้าตัวราคาของมันเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักย่อมเยาเลยทีเดียว ตัวนี้ ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณแบบสองร้อย ปลายๆ เข้าไปเจอ flash sale หน่อยก็ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ หรือว่าราคาไม่ flash sale ก็น่าจะจำไม่ผิดก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะทุกคนลองไปหาซื้อมาตำได้ คนเป็นสิวผิวมันต้องพูดเลยว่าต้องหลบป่าขยับไปดูที่ตัวต่อไปที่บิวใช้แล้วรู้สึกว่าเออชอบแล้วก็กำลังจะซื้อเพิ่มนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยจ้ะ Dr.Pong สี่สี่สี่ Blue X เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นตัวกันแดดที่บิวบอกเลยว่าใช้แล้วให้ สาม ผ่านไปเลยค่ะทุกคน คือต้องบอกว่านางเป็น feel กันแดดไฮบริดที่มีฟิลเตอร์ที่เราต้องการเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบครบเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญก็คือนางมี iron oxide ที่ช่วยกันแสงสีฟ้าที่มาจากพระอาทิตย์อันแรงจ้าในประเทศของบ้านเรานะคะทุกคน ซึ่งมันก็คือตรงตามชื่อแหละก็คือเป็นกันแดดที่ช่วยกันแสงสีฟ้านั่นเองเนาะ อย่างที่ทุกคนสังเกตว่าตัวปิวเองอ่ะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างเข้มอ่ะเป็นคนผิวคล้ำนะคะ คือถ้าเราทากันแดดที่แบบส่วนผสมไม่ค่อยดี หรือว่าไม่ทากันแดดเลยเนี่ย โอกาสการเกิดฝ้าก็จะค่อนข้างสูงนะคะทุกคน ซึ่งปิวก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับตัวปิวเองนะคะ ซึ่งตัวเนื้อของมันเนี่ยจะมีความแตกต่างกับกันแดดที่มีความแบบเหลวๆหรือว่าเป็นตัวที่เบาสบายหน้าเนาะ ซึ่งของ Dr.Pong เองเนี่ยเขาก็จะมีตัวประมาณนั้นก็คือตัวนี้เลยก็คือเป็นตัว Light Sunscreen นะคะ ตัวนี้จริงๆก็เคยซื้อมาลองใช้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะตอบโจทย์ปิวมากกว่านะคะทุกคน ตัวเนื้อของมันจะมีความแบบมีความสีเข้มหน่อย เนื้อจะมีความหนืด มีความหนึบนะคะ มันจะ feel เหมือนแบบ base makeup อะทุกคน แต่มันจะมีความเกลี่ยง่ายอยู่ อันนี้ปิวรู้สึกว่าค่อนข้างดี มันจะไม่หนืดหน้า อันนี้ตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะหนืดหน้าไหมนะคะ แต่พอใช้แล้วก็เกลี่ยง่ายอยู่ดี อันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเนาะ เอ๊ะ มันเป็นสีแบบนี้ พอเวลาทาแล้วเนี่ย หน้าเราจะมีสีหรือเปล่า หรือว่าหน้าเราจะวอกหรือเปล่านะคะทุกคน ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนที่เกลี่ยมันก็เกลี่ยง่าย หรือว่าทาเยอะเองเนี่ยมันก็จะซึมเข้าผิวค่อนข้างเร็ว ไม่ได้มีความทิ้งความวอกใด ๆ ไว้บนหน้าของเรา ซึ่งสำหรับคนที่หน้ามันง่ายก็จะเกิดคำถามอีกว่าคุณพี่ขาคุณพี่ขาแล้วตัวนี้เนี่ยมันทำให้หน้ามันไหม ส่วนตัวเปียวรู้สึกว่าตัวนี้พอใช้แล้วเนี่ยมีความคุมความมันที่ค่อนข้างดีนะคะ ระหว่างวันคือหน้าไม่มันไม่หนึบไม่เยิ้มเนาะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปพักหนึ่งอ่ะทุกคนก็พบเจอว่าตัวนี้ใช้แล้วไม่เกิดสิวอุดตันเป็นอะไรที่คนเป็นสิวเนี่ยลุ้นสุดๆนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกันแดดที่แบบราคาย่อมเยาผลลัพธ์ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะทุกคนถ้าไม่ลดนะคือ สี่ร้อยเเก้าเก้า แต่ถ้าเข้าไปซื้อใน Lazada Shopee บอกเลยว่าตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่แบบ สามร้อย นิดๆ ตัวนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะทุกคนลองคำนวณตามปิวนะ
ถ้า สามสิบมิลลิลิตร แล้ว สามร้อย กว่าบาทก็ตก มิล ละประมาณ สิบ บาทนิดๆหรือ สิบ กว่าบาทเนาะทุกคน ถ้าเราเดินดุ่มๆๆๆเข้าไปในเซเว่นเนาะเดี๋ยวนี้กันแดดแบบซอง ห้ามิลลิลิตร บ้าง เจ็ดมิลลิลิตร บ้างต้องมี สี่สิบเก้า บาท
ซึ่งถ้าหารไปหารมาก็คือ เอ็ม แอล แล้วประมาณ เจ็ด บาทถึง สิบ บาท ตัวเนี้ยราคาต่างกับตัวกันแดดซองไม่มากเลย ใครอยากจะลองกันแดดราคาไม่แรงไปว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าน่าลองเลยทีเดียว ขยับมาที่ตัวต่อไปกันได้เลยค่ะทุกคนนั่นก็คือตัวแป้งนั่นเองเนาะคือเป็นหนึ่งในตัวที่พิวหยิบมารีวิวเป็นคลิปแยกเลยชอบไม่ชอบอาคิดดูนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยจ้ะ Dr.Pong Acne Ace ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่เขาเคลมว่ามาช่วยในเรื่องของการลดสิวนั่นเองเนาะจริงๆตัวแป้งเขามีสองสูตรนะคะ ก็คือตัวที่ไม่มีรองพื้นนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่มีรองพื้นตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งสีต่างกันแบบนิดเดียวจริงๆถ้าให้พูดก็พูดว่าตัวนี้มันเกิดจากการที่สั่งผิดนะคะ อยากจะสั่งตัวนี้เพิ่มแต่ว่าสั่งตัวนี้มาเนาะก็เลยได้มีโอกาสลองทั้งสองตัวเลยว่าเออชอบตัวไหนมากกว่ากันนะคะ ส่วนตัวปิวเนี่ยชอบฝั่งที่ไม่มีรองพื้นมากกว่านะคะทุกคนนะปิวรู้สึกว่าตัวนี้เวลาทาแล้วมันให้ความแบบเป็นผิวกรุบๆเนาะแต่ว่าตัวนี้ทาแล้วแอบรู้สึกว่ามันตึบไปหน่อยสำหรับตัวที่มีรองพื้นนะคะ ส่วนตัวละกันเนาะปิวรู้สึกว่ามันไม่ได้ลดสิวขนาดนั้นนะคะทุกคนเพียงแต่ว่ามันให้ความรู้สึกว่าพอเวลาเราใช้ตัวนี้แต่งหน้าแล้วอ่ะมันไม่เกิดสิวอุดตันเพิ่ม หรือว่ามันไม่ได้ทำให้เราเกิดสิวเพิ่มนั่นเอง ส่วนผสมของมันเลยคือมีทั้ง zinc เนาะมีไนอาซินาไมด์ที่ช่วยในเรื่องของการลดรอยต่างๆ และก็ยังเป็นตัว ที ทรี ด้วยแบบบางๆจางๆ คือส่วนผสมของมันอ่ะคือปิวรู้สึกว่าเขาคิดมาแล้ว พอรวมร่างไปรวมร่างมามันก็ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่มขึ้นเนาะที่สำคัญตัวนี้จะมีความอ่อนโยนเนาะทุกคนเพราะว่าตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีน้ำหอม ใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายไปว่าลองตัวนี้ได้ไม่ค่อยน่ากังวลนะคะ ซึ่งพอเวลาใช้เจ้าตัวนี้แล้วบอกได้เลยสั้นๆว่ากริบตัวนี้ลองได้ไม่เสียหายไม่เสียหลายอะไรเลย เพราะว่าตัวนี้ราคาเต็มเหมือนจะอยู่ที่ สองเก้าเก้า ทุกคนเข้าไปดูในออนไลน์นะคะ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยปิวจำได้ว่าปิวได้มาในราคาแบบสองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายที่ปิวรู้สึกว่าดีทั้งส่วนผสมเอ่ยผลลัพธ์เอ่ยราคาเอ่ยนะคะ ขีดเส้นใต้คือปิวรู้สึกว่าตัวราคาเนี่ยชอบตัวนี้สุดๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวเซรั่มนั่นเองเนาะบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนค่ะว่าพักหลังเนี่ยคือสิวเยอะมือบอลแกะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตัวปิวเองก็เลยจะมีรอยดำที่เกิดจากสิวค่อนข้างเยอะนะคะ เลยมีโอกาสได้แวะเวียนไปลองเซรั่มที่เป็นตัวช่วยลดรอยดำค่อนข้างหลายตัวเลย และตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ปิวค่อนข้างถูกใจนะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้ะ Dr.Pong ยี่สิบแปด ดี Whitening Drone Acne Serum นะจ๊ะ บอกเลยว่าตัวนี้คือแบบใช้แล้วรู้สึกว่าการลดรอยเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ลองหลาย ๆ ตัวมาเนาะส่วนผสมของเขามีทั้งไนอาซินาไมด์เนาะ salicylic acid มีกลีเซอรีน มี ที ทรี และอื่ อื่นๆอีกมากมายต้องใช้คำนี้จริงๆคือแบบใส่มาให้แบบแน่นจริงๆนะคะซึ่งหลังจากที่ปิวใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยปิวก็รู้สึกว่ารอยดำที่มีความแบบไม่ใช่รอยที่ใหญ่มากไม่ใช่รอยที่ลึกมากเป็นรอยที่แบบเฮ้ยเราแกะสิวเล็กๆน้อยๆแล้วแบบอยากจะให้รอยอันนั้นอะมันจางลงไปว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีเนาะอีกหนึ่งอย่างที่ปิวรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับปิวเลยคือเรื่องของการไม่เกิดสิวซ้ำค่ะทุกคนคือปิวรู้สึกว่าตัวนี้พอใช้แล้วว่าเออมันสามารถทำให้เราแบบไม่มีเกิดสิวในที่เดิมๆได้นะคะทุกคนใช้มาพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเออหน้ามันดีขึ้นจริงๆนะจ๊ะแต่ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าไม่กล้าพูดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มปากนะเพราะว่าช่วงที่ปิวรักษาสิวหรือว่ารักษารอยที่ไม่ให้มันเกิดซ้ำอะปิวเองก็ใช้หลายตัวไม่ได้ใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียวแต่ใดๆก็ตามถ้าเราใช้เซรั่มที่มีตัวอุดตันหรือสามารถทำให้เกิดสิวได้อะปิวเคยเจอมาแล้วมันก็จะเกิดสิวอยู่ดีแต่พอใช้คู่กับตัวนี้ไม่เกิดสิวเพิ่มเติมแต่ในส่วนของเนื้อสัมผัสเนี่ยถ้าถามว่าชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมยังไม่ชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเพราะมันมีความหนืดถ้าส่วนตัวปิวนะปิวจะใช้แค่ตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางคืนทาไปปุ๊บอะเราประโคมประโคมไปปุ๊บนอนในห้องแอร์ตัวนี้ก็ยังถือว่าโอเคตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบในเรื่องของราคาผลลัพธ์ส่วนผสมเนี่ยชนะหลายตัวที่ปิวเคยลองใช้เลยก็ว่าได้เพราะตัวนี้ราคาคือน่ารักย่อมเยาวมากๆสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้งราคาเต็มแต่ว่าปิวซื้อราคาโปรได้มาในราคาสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทมันอาจจะมีข้อควรระวังใช้นิดนึงหรือว่าเลือกใช้ให้มันเหมาะสมเหมาะโอกาสนิดนึงนะคะทุกคนเราก็จะได้สกินแคร์ที่ผลลัพธ์ดีในราคาดีถูกใจไปเลยจ้านั่นแหละทุกคนก็เป็นสี่ตัวที่ปิวรู้สึกว่าใช้แล้วชอบของ Dr.Pong นะคะอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปหยิบไปจับมาซื้อมาใช้ดูเนาะและคิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะจ๊ะในส่วนของตัวอื่นไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะมีบางตัวที่เฉยๆหรือว่าอาจจะยังไม่เห็นผลมากขนาดนั้นก็ยังไม่การันเตอร์การันตีว่าเออมันต้องจริงๆนะจ๊ะถ้าใครที่เคยใช้ตัวไหนของ Dr.Pong แล้วรู้สึกว่าเออมันปังมันเก๋มันกู๊ดยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยนิดนึงจะได้รู้ความเห็นของคนที่ใช้คนอื่นๆบ้างนะจ๊ะและถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยเนาะจะได้พลาดคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ปิวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีจ้ะ